เตรียมเปิดสำนักหวย กุ๊บกิ๊บ ยก บี้ เป็นเจ้าพ่อใบ้หวยหลังจุดเลขธูปให้โชคแฟนคลับ เข้าตรงเลขท้าย 2 ตัวงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2566 เรียกได้ว่า กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ชี เกือบจะได้เอาผ้าสามสีมาผูกให้สามี บี้ทัศภาคชี หรือ บี้ KPN เสียแล้วหลังเมื่อวานนี้ วันที่ 1 มิถุนายน 66 เจ้าตัวได้มีการไลฟ์สดจุดธูปบอกเลขเด็ด ผ่านทาง TikTok งานนี้เลขที่ได้คือ 990-890 ตรวจหวยงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2566 ผลรางวัลที่ออกคือตำด่วน เลขธูปบี้กุ๊บกิ๊บเลขเด็ดวันที่ 1 มิถุนายน 66 ยังซื้อทันก่อนหวยออก รับโชคจ้า มนต์สิทธิ์ดวงเข้า 000 ก็ฆ่าไม่ตาย หลังเสียเงินจุกๆ ซึ่งงวดประจำวันพฤหัสบดีที่วันที่ 1 มิถุนายน 2566 ในรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 09 ทำเอาคนที่ได้ดูไลฟ์สดแล้วซื้อหวยตามอาจารย์บี้ต่างก็ถูกหวยรวยเบอร์กันทั่วหน้า โดยเมียรักอย่าง กุ๊บกิ๊บได้โพสต์คลิปพร้อมข้อความลงในอินสตาแกรมระบุ ดอกจันอีกงวดเอสจาบี้มาวะ 555,555 ผ้าสามสีต้องเข้าละปะ สงสัยเทพชอบคนตลก ใครถูกหวยบ้างวงกลับมาซื้อในไลฟ์ TikTok เลย พรุ่งนี้บี้จะไปทำบุญเผื่อนะคะ นอกจากนี้หมอดูชื่อดังอย่างอาจารย์วังก็ยังได้มาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปดังกล่าว ระบุ ลำบากละกุ เป็นเหตุให้สาวกุ๊บกิ๊บรีบเข้ามาตอบกลับด้วยข้อความสุดปัง 5,555 อยู่ยากแล้ววอวหมอวังที่ว่าแม่นเทพดันชอบคนตลก 5,555 งานนี้เรียกได้เลยว่า หนุ่มบี้อาจจะต้องเตรียมเลิกเป็นพระเอก แล้วหันมาเปิดสำนักใบ้หวยเสียแล้ว